พระที่นั่งอนันตสมาคม พระที่นั่งสำคัญในพระราชวังดุสิต อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี สถาปัตยกรรมหินอ่อนจากอิตาลี งามสง่าด้วยการตกแต่งแบบเรเนซองส์ ที่นี่คือพระที่นั่งองค์สำคัญของชาติ เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีและรัฐพิธีต่างๆ รวมทั้งเป็นสถานที่จัดแสดงศิลปกรรมอันงามวิจิตร ผลงานที่ถูกสร้างสรรค์เพื่อให้เป็นเกียรติยศประดับแผ่นดิน มรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติ ที่ได้รับการอนุรักษ์และสืบสาน พร้อมไปกับการสร้างโอกาส สร้างงานให้ลูกหลานชาวนาชาวไร่ ผลงานที่เริ่มต้นจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ อีกครั้งของการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของโรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดา ศิลป์แผ่นดิน ผลงานชิ้นสำคัญนับร้อยชิ้นที่สร้างขึ้นอย่างประณีต รอคอยที่จะอวดสู่สายตาทุกคู่ให้ได้ชื่นชม ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม งานชิ้นเอกสุดยอดของงานศิลป์ที่น่าภาคภูมิใจ อาทิ บุษบกมาลา เครื่องประกอบพระราชอิสริยยศที่ผสมผสานงานฝีมือถมทอง คร่ำ ลงยาสี เครื่องเงินเครื่องทอง แกะสลักไม้ ตกแต่งปีกแมลงทับ และย่านลิเผาเข้าด้วยกัน สัพพคับพระคชาธาน ศิลปกรรมจำลองจากสัพพคับสำหรับออกราชสงคราม โครงในเป็นเงิน จำหลักลายเทศ และดอกเทศลอยประดับเพชร สัพพคับจำหลักไม้ ฝีมือการแกะสลักเนื้อไม้อันอ่อนช้อย เนรมิตเป็นลายพันพฤกษา ประดับประดาทั่วชิ้นงาน และสุพรรณเพตรา ที่รวมเอาศิลปะการทำคร่ำเงินคร่ำทอง และฉลุทอง มาใช้ประดิษฐ์เป็นส่วนประกอบอันวิจิตรของลำเรือ และอีกหลายชิ้นงานสำคัญที่จัดสร้างขึ้นในวาระมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาทิ บุษบกจตุรมุขพิมาน บุษบกเรือนยอดจำหลักไม้สักทอง และเครื่องประกอบจำหลักไม้อุโลก ไม้โมกอย่างประณีต ออกมุกเป็นเรือนยอดบุษบกเล็ก ออกไปทั้งสี่ทิศ จำหลักอย่างวิจิตรงดงาม ในเรือนบุษบกพิมานและมุกด้านต่างๆ ประดิษฐานพระราชลัญจกรของพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีทั้งเก้าพระองค์ เรือพระที่นั่งจำลองศรีสุพรรณหงส์สร้างจำลองจากเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์ในรัชกาลที่หนึ่ง ลำเรือสร้างด้วยเงินถมทอง ตกแต่งด้วยงานจำหลักทอง ลงยาราชาวดี ประดับเพชร ประดับปีกแมลงทับ ปรุทองประดับเพชร จำหลักและฉลุไม้ปิดทอง สีวิกาการอันงามวิจิตร รวบรวมฝีมือช่างอันประณีตหลากแขนง ทั้งงานจำหลักฉลุทองคำ ลงยาราชาวดี ประดับปีกแมลงทับ ทองคำประดับเพชร จำหลักไม้ปิดทองคำเปลว จำหลักฉลุไม้ และงานปักไหมทอง ผ้าปักไหมน้อยป่าหิมพานต์ งานปักผ้าเล่าเรื่องหิมพานต์ตามคำเสภาในเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้าง ฉากผ้าปักไหมน้อยแบบพิธีโบราณ หักดิ้น แล่งเงิน แล่งทอง สอดไหมสี เลื่อมเงิน เลื่อมทอง รวมทั้งลูกปัด ลูกแก้วหลากสี และปักหนุนตัวภาพอย่างที่นิยมกันในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งพุทธาลคร่ำทอง ศิลปกรรมสร้างสรรค์ด้วยงานคร่ำทอง ฉลุซ้อนชั้น ซับด้วยปีกแมลงทับ ประดับประดาด้วยเพชรและพลอยแดง โดยสร้างจำลองแบบพระที่นั่งพุทธาลจำหลักไม้ที่พระบวรราชวัง งานช่างศิลป์โบราณอันหาดูได้ยากยิ่ง ด้วยฝีมืออันประณีตของช่างศิลป์ สมบัติล้ำค่าของแผ่นดินไทย พร้อมแล้วที่จะอวดสู่สายตาทุกท่านได้อย่างน่าภาคภูมิ ศิลป์แผ่นดิน ความภูมิใจไม่รู้สิ้นของคนไทย